ซาร์อีวานที่ 4 ทรงเป็นอัตตาธิปัตย์และเป็นผู้ปกครองผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงใช้อำนาจอย่างทรราช ในปีคริสตศักราช 1533 เมื่อวาซิลีที่ 3 พระบิดา สิ้นพระชน เอเลนากลินสกายา พระมารดาได้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ทรงต่อสู้กับอำนาจเจ้าชายผู้ครองแดนทั้งหลาย เอเลนาทรงพึ่งเจ้าชายมิคาเอลกลินสกี้พระปิตุลาช่วยปกครอง และไม่ใส่พระทัยโบยาดูมา จนกระทั่งมิคาเอลสิ้นพระชน ได้ทรงพึ่งเจ้าชายเทเลปเนสโอโบเลนสกี้ชูรัก ทรงสร้างเมืองกีไตโกลอสขึ้นในเขตมอสโก แต่แล้วก็สิ้นพระชนอย่างกระทันหันในปีคริสตศักราช 1538 ในสมัยเอเลนาเป็นผู้สำเร็จราชการตระกูลโบยาที่มีอำนาจมากคือชุยสกี้ เบลสกี้ และกลินสกี้ที่แย่งชิงที่ดินของรัฐมาเป็นของตน ปล้นท้องพระคลังและเพิ่มอำนาจให้โบยาดูมา โบยาอาศัยสิทธิพิเศษจากชาติกำเนิดและตำแหน่งในราชวงศ์เข้าทำราชการทำลายประสิทธิภาพของกองทัพ โบยาจับกุมคุมขังประหัตประหารและฆาตกรรมกันเอง ไม่น่าไว้วางใจให้ปกครองประเทศ เหตุการณ์เหล่านี้ได้เปิดทางให้กลุ่มขุนนางรับใช้หรือเจนทรีและนายวานิชเติบกล้าจนสามารถเข้าปกครองส่วนกลางได้อย่างมั่นคงในเวลาต่อมา ซาร์อีวานที่ 4 มีพระอุปนิสัยชอบใช้อำนาจและความรุนแรง อาจเนื่องมาจากเหตุที่ทรงสูญเสียทั้งบิดาและมารดาเมื่อพระชนมายุ 9 พรรษา และทรงเผชิญกับบุคคลที่ไม่จริงใจสับปรับหน้าไหว้หลังหลอกเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกง โบยาแสดงอาการเคารพและปฏิบัติต่อพระองค์อย่างยกย่องสูงสุดตามพิธีการในที่สาธารณะ แต่ในละโหฐานกลับแสดงอาการดูหมิ่นดูแคลนใช้พระองค์ในทางที่ผิดและทำร้ายให้ได้รับความเจ็บปวดพระทัย เนื่องจากซาร์อีวานทรงได้รับการปฏิบัติอย่างไม่คงเส้นคงวา ยกย่องเชิดชูผู้ยิ่งใหญ่และเลยไม่เอาใจใส่และขัดพระทัย จึงทรงขมขื่นชิงชังหวาดระแวงอารมณ์ไม่มั่นคงและแสดงออกทางโหดร้ายทารุณ อีวานทรงกำจัดอันเดรชุยสกี้ตัวมารของพระองค์ได้เมื่อทรงมีพระชนมายุ 13 พรรษาและเมื่อมีพระชนมายุ 16 พรรษาก็ตัดสินใจสวมมงกุฎซาร์ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช 1547 มีพระราชพิธีราชาภิเษกที่เครมลินที่ประกอบอย่างมีรายละเอียดเพื่อให้ยิ่งใหญ่สง่างามน่าเกรงขามอย่างที่สุด และในเดือนกุมภาพันธ์ได้อภิเษกกับเจ้าหญิงอนาตาเซีย ชักคาลิน คอตคิน จากตระกูลโบยาเก่าแก่ฝ่ายสนับสนุนการรวมอำนาจ แต่แล้วในเดือนมิถุนายนได้เกิดไฟไหม้อย่างหาต้นเหตุไม่ได้ มีคนตายประมาณ 2,700 คนทำให้ฝูงชนที่ไม่พอใจบุกเข้าเขตพระราชฐาน แล้วจากไปเมื่อรู้ว่าซาร์อีวานไม่ได้พิทักษ์กลุ่มโบยากรินสกี้ที่ฝูงชนคิดว่าต้องรับผิดชอบเหตุการณ์ จากนั้นฝูงชนได้ก่อจลาจลในมอสโกและตามเมืองต่างๆอย่างบ้าคลั่งและปลงพระชนม์พระปิตุลา ในที่สุดโบยากินสกี้ถูกผู้ก่อการจลาจลจับกุมและฆ่าตายอย่างทารุณ หลังจากที่อาร์ตพิสซินเวสเตอร์ทูลอธิบายเรื่องพระเจ้าทรงลงโทษผู้กระทำผิดบาปซาร์อีวานจึงทรงสารภาพบาปที่จัตุรัสแดงทรงสัญญาว่าจะปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์ของราษฎร ในช่วงต้นสมัยอีวานทรงรับอิทธิพลจากชายาและทรงร่วมงานกับกลุ่มที่ปรึกษาผู้ทรงภูมิปัญญาและมีความสามารถชื่อว่าสภาที่เลือกสรร สภามาจากกลุ่มเจ้าขุนนางและชนชั้นนำในคริสตจักร ก่อนการสถาปนาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มีการปฏิรูประบบบริหารราชการและการทหารที่มีโบยาดูมาเจ้าชายในสายสกุลสำคัญได้ครองตำแหน่งสำคัญทางการเมืองและการทหาร เสนาบดีขุนนางเจนทรีระดับสูงและผู้สนับสนุนสิทธิอำนาจส่วนกลางได้ท้าทายอำนาจของเจ้าชายในโบยาดูมาเรื่องระบบภาษีและหน้าที่งานตามมณฑลแว่นแคว้นที่ล้าสมัยและฉ้อฉลโกงกินกันมาก ต่อมามีการหมุนเวียนให้เจ้าชายได้เป็นข้าหลวงประจำแคว้นบ่อยครั้งขึ้นอำนาจทางการเมืองและการศาลของข้าหลวงจึงลดลง ต่อมาแกรนด์ปรินซ์ทรงเกรงว่าโบยาจะเอาใจออกห่างไปรับใช้ต่างชาติจึงทรงเริ่มให้โบยากระทำสัตย์สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อพระองค์ สภาที่เลือกสรรทำงานอย่างระมัดระวังไม่ให้ทวนกระแสการรวมอำนาจสู่ส่วนกลาง จึงตกที่นั่งอยู่ระหว่างขุนนางเจนทรีและเจ้าขุนนางในเรื่องการสนับสนุนและต่อต้านสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ในปีคริสตศักราช 1550 ซาร์อีวานที่ 4 กับคณะที่ปรึกษาปฏิรูปกองทัพ จากเดิมใช้หลักชาติกำเนิดและตำแหน่งราชสกุลอย่างเข้มงวด มีผังวงวานว่านเครือราชสกุลโบยากำหนดตำแหน่งหน้าที่ราชการเป็นการทำราชการที่มีการบัญชาจากส่วนกลางช่วยให้เจนทรีได้รับราชการมากขึ้นและราชการมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ในปี 1551 ซาร์ทรงเปิดประชุมสภา200คณะออกระเบียบสำหรับการปฏิรูปคริสตจักรเพื่อให้รัฐได้เชื่อมโยงกับสังคมรวมถึงจัดการกับตำแหน่งในคริสตจักรและกิจกรรมของวัด ซาร์อีวานที่ 4 ทรงประนีประนอมและยกย่องเชิดชูคริสตจักรออร์โธดอกซ์ให้อยู่เหนือคริสตจักรโรมันคาทอลิก สภาสงฆ์ยืนยันหลักการของบิแซนทีที่ให้รัฐและคริสตจักรทำงานประสานกัน การปฏิรูปไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องการประพฤติมิชอบทั้งหลายที่สำคัญคริสตจักรได้เสียสิทธิการถือครองที่ดินและอภิสิทธิ์เรื่องภาษีเพราะต่อมาวัดจะถือครองที่ดินได้ก็โดยซาร์ทรงอนุญาตเท่านั้น สภาที่เลือกสรรได้ทำการปฏิรูปเพื่อให้สิทธิอำนาจส่วนกลางมั่นคงขึ้นโดยใช้วิธีออมชอมกับประเด็นปัญหาสำคัญทางการเมืองและสังคมตั้งแต่ปี 1550 พระราโชบายและสภาที่เลือกสรรทำความเจริญก้าวหน้าได้มากแม้เป็นการปฏิรูปเพียงบางส่วนก็ตาม อย่างไรก็ดีวิกฤตการณ์ทางการเมืองได้เกิดขึ้นชั่วระยะเวลาหนึ่งเมื่อซาร์อีวานทรงประชวรหนักในเดือนมีนาคมปี 1553 มีเหตุให้ยืนยันได้ว่าซาร์ทรงระแวงเจ้าชายและโบยาจึงทรงทำพินัยกรรมและพระราชโองการให้เหล่าข้าราชการกระทำสัตย์สาบานว่าจะให้เจ้าชายดมิทรีโอรสผู้ทรงพระเยาว์ได้สืบทอดพระราชอำนาจ แต่สภาโบยาเกือบครึ่งสภาสนับสนุนเจ้าชายวลาดิมีร์สตาลิสาผู้มีสิทธิสืบทอดเพราะไม่ต้องการให้มีผู้สำเร็จราชการที่จะสร้างความยุ่งยากให้ ซาร์อีวานทรงหายประชวรทันทีเหตุการณ์ยืนยันว่าโบยาเป็นปฏิปักษ์ต่ออัตตาธิปไตยและต่อการรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง ต่อมาดมิทรีสิ้นพระชนม์และเมื่อซาร์มีโอรสองค์ใหม่อีวาน อิวานโนวิชได้เป็นรัชทายาทอิทธิพลของวลาดิมีร์แห่งสตาลิสาก็หมดไป ในปีค.ศ. 1554 รัสเซียขยายอำนาจเข้าสู่ลุ่มแม่น้ำโวลกา ยึดอัตตาคานที่ต่อกับไครเมียได้ในปี 1556 กองทัพไครเมียที่มีออตโตมันเป็นนายเหนือบุกโจมตีมัสโควีในปี 1554 ถึง 1558 แต่ถูกตีโต้กลับทุกครั้ง หลังสุดรัสเซียบุกไปจนถึงคาบสมุทรไครเมียรัสเซียสามารถผนวกแคว้นตาต้าในเขตโวลกาที่ไม่ใช่เขตสลาฟเปิดทางออกสู่แคสเปียนชนเผ่าเพื่อนบ้านยอมต่ออำนาจซาร์ในฐานะผู้สืบทอดอำนาจต่อจากข่านแห่งโกลเด้นฮอค รัสเซียสถาปนาความสัมพันธ์กับอังกฤษได้ด้วยความบังเอิญ ในปี 1553 เรือของริชาร์ด แซนเซเลอร์และเอ็ดเวิร์ด บอนาเวนเจอร์ออกสำรวจเส้นทางเดินทะเลจากอาร์กติกไปขึ้นบกที่ฝั่งทะเลขาว ซาร์ทรงต้อนรับแซนเซเลอร์และยอมให้บริษัทมัสโควีของอังกฤษผูกขาดสินค้าปลอดภาษีกับรัสเซียโดยตกลงกันในปี 1555 เรือของอังกฤษทำกำไรให้ทั้งสองฝ่าย รัสเซียแลกของป่าและขนสัตว์หนากับผลิตภัณฑ์ฟุ่มเฟือยของอังกฤษ การค้ากับอังกฤษช่วยให้พัฒนาท่าแองเชงเกลในทะเลขาวเหนือดวินา สำหรับซาร์อีวานที่ 4 ภูมิภาคบอลติกมีความสำคัญ ปลายทศวรรษที่ 1550 คณะผู้นำรัฐบาลถกเถียงกันเรื่องการต่างประเทศอาดาเชฟและวิสโกฟาติเห็นว่าควรระวังตาต้าไครเมียรวมทั้งเจ้าชายกุปสกี้โดยสภาเลือกสรรเร่งรัดให้ซาร์พิชิตไครเมียให้ได้แต่ซาร์และกลุ่มเจนทีเห็นควรโจมตีลิโวเนียที่อ่อนกำลังลงและมีที่ดินให้ได้ยึด รัสเซียบุกโจมตีลิทัวเนียในปี 1558 โดยอ้างว่าลิทัวเนียเป็นภาคีกับลิทัวเนียและพิชิตเอสโตเนียตะวันออกถึงเขตนอกของริกา ลิทัวเนียขอให้ลิทัวเนียช่วยซาร์ทรงทำสงครามต่อเพื่อให้ได้ลิทัวเนียทั้งหมด ลิทัวเนีย สวีเดน และโปแลนด์ร่วมมือกันสู้รัสเซีย สงครามยุติในปี 1582 มอสโกสูญเสียทรัพยากรมากเกินควรและไม่อาจเอาชนะข้าศึกได้อย่างเด็ดขาด ในช่วงปลายสมัยของซาร์อีวานที่ 4 ชาวมัสโควีขยับขยายไปทางเทือกเขาอูราน ชนเผ่าเร่ร่อนทางตะวันตกของไซบีเรียสวามิภักดิ์ต่อมอสโกแต่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ในปี 1581 กองกำลังของคอสแซกขนาดย่อมพวกลี้ภัยจากทุ่งสเตปรับจ้างพวกสโตกานอฟ ตระกูลพ่อค้าผู้มั่งคั่งป้องกันบ่อเกลือขนาดมหึมาและขนสัตว์ เยอร์มักทิโมฟิวิชคอสแซกแสวงโชคได้ข้ามเทือกเขาอูราน ในปี 1583 และพิชิตไซบีเรียตะวันตกของข่านกูจุม นับเป็นการวางรากฐานแก่จักรวรรดิรัสเซียที่แผ่อาณาเขตคลุมสองทวีป ซาร์อีวานที่ 4 ไม่พอพระทัยกลุ่มที่ถือนโยบายสายกลางในสภาที่เลือกสรรเพราะมีพระประสงค์จะดำเนินนโยบายอย่างเสี่ยงเป็นเหตุให้พระองค์ทรงปฏิบัติต่อที่ปรึกษาและพวกอย่างโหดร้าย เหตุการณ์ได้สร้างความแตกร้าวขึ้นในสภาก่อนที่อนาตาเซีย มเหสีผู้อ่อนเยาว์และเป็นที่รักของซาร์จะสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันในปี 1560 ซาร์ทรงตัดสินใจโทษอาพริส ซินเวสเตอร์และอาดาเชฟ อเล็กเซที่ปรึกษาของพระองค์ข้อหาวางยาพระนางโดยไม่ให้ทั้งสองได้เอ่ยปากแก้ตัวซึ่งขัดต่อกฎหมายที่ประกาศโทษตายในข้อหาทรยศขณะเจ้าตัวไม่อยู่ ในเวลาเดียวกันนั้นซาร์ลงทัณฑ์โบยาผู้บัญชาการทัพที่สั่งถอยทัพขณะรุกคืบเข้าลิทัวเนียเมโทรโพลิแตนมาการิอุสขอพระราชทานชีวิตของคนทั้งสองคารวาสอาดาเชฟถูกขังจนตายนักบวชซินเวสเตอร์ต้องขังในสำนักสงฆ์ที่ห่างไกล ในปีคริสตศักราช 1563 เมโทรโพลิแตนมรณภาพจึงไม่มีผู้ใดห้ามปรามสกัดกั้นซาร์ที่ทรงใช้พระราชอำนาจอย่างสุดโต่งได้ เจ้าชายสององค์ต้องโทษประหารเมื่อคัดค้านซาร์ที่ทรงกำจัดญาติและพรรคพวกของซินเวสเตอร์และอาดาเชฟโดยไม่มีการไต่สวน ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นี้โบยาจำนวนหนึ่งหนีไปลิทัวเนีย เมื่อโบยาหลบหนีจากไปมากขึ้นข่านไคเมียถือโอกาสโจมตีเลซานและกวาดต้อนเชลยไปเป็นอันมาก ซาร์ทรงเผชิญปฏิปักษ์ต่อนโยบายทำสงครามของพระองค์เมื่อพระองค์ไม่ทรงมีโอกาสแก้คืนอาดาเชฟและไม่สามารถทำสัญญาสันติภาพกับลิทัวเนียแล้วสู้รบกับไคเมียอย่างที่เมโทรโพลิแตนและโบยาผู้จงรักภักดีถวายคำแนะนำได้ ในเดือนธันวาคมปี 1564 อีวานที่ 4 และพระราชวงศ์เสด็จออกจากมอสโกกระทันหันโดยนำของมีค่าและข้าราชการระดับสูงบางคนไปด้วย พระองค์ทรงหยุดพักที่สำนักสงฆ์ทรินิตี้เพื่อสวดมนต์และต่อไปยังเมืองอเล็กซานดรอฟที่อยู่ห่างออกไป 60 ไมล์ เดือนถัดมามีพระราชหัตถเลขา2ฉบับพระราชทานเมโทรโพลิตันกล่าวหาโบยาและนักบวชว่าทรยศต่อพระองค์มีพระราชประสงค์สละราชและทรงขอให้อ่านพระราชหัตถเลขาต่อมวลชน พระองค์ทรงย้ำว่าสามัญชนทั่วไปไม่มีความผิดขอให้พวกเขาสนับสนุนให้ตั้งระบอบใหม่ การสละราชสมบัติในเวลานี้อาจก่อให้เกิดวิกฤตทางการเมืองจึงทำให้เมโทรโพลิตันพร้อมกลุ่มผู้แทนจากมอสโกเข้าเฝ้าอีวานเพื่อทัดทาน พระองค์จึงเสด็จกลับมอสโกในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1565 โดยเงื่อนไข2ประการคือ ข้อแรกสร้างสถาบันพิเศษและแบ่งแยกมัสโควีออกเป็นออพิทนินาโดยพระองค์มีอำนาจในออพิทนินาซึ่งคือดินแดนส่วนพระองค์ที่ซาร์จะตัดสินพระทัยและเลือกเองได้หมด อีกข้อคือให้มีพระราชอำนาจลงโทษผู้กระทำความชั่วและทรยศตามที่ทรงเห็นเหมาะสม จะประหารและริบทรัพย์สินได้ตามที่จำเป็น พระองค์ทรงฉลองการเสด็จกลับมอสโกด้วยการประหารผู้นำโบยาบางองค์ ออพิทนินาส่วนที่แยกออกจากมัสโควีมีราชสำนักศาลและตำรวจศูนย์กลางที่อยู่ย่านชุมชนอเล็กซานดรอฟซึ่งถือเป็นเมืองหลวงแห่งที่2ชั่วคราว ในปี 1566 เซมสกี้โซบอร์เจนทรีสนับสนุนซาร์อีวานที่ 4 ทรงทำสงครามต่อจนกว่าจะยึดลิทัวเนียและลิกาได้ ซาร์ทรงเริ่มกำจัดโบยาฝ่ายตรงข้ามและพวกที่ติดต่ออันเดกุปสกี้พญาติพระวงศ์ของวลาดิมีร์แห่งสตาลิสาซึ่งเป็นพระสหายที่สนิทสนมผู้ต้องสงสัยและผู้ตกเป็นเหยื่อมีเพิ่มขึ้น ซาร์อีวานทรงสกัดกั้นกลุ่มนักบวชไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารประเทศ เมโทรโพลิแตนฟิลิปได้รับเลือกให้เป็นประมุขของคริสตจักรในปี 1566 ฟิลิปมีความสัมพันธ์อันดีกับสตาลิสกี้และนอฟโกรอดที่สนับสนุนการแยกปกครองดินแดน ฟิลิปขัดขวางซาร์ไม่ให้จัดการเหยื่อและต่อต้านนโยบายรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง และยังประณามการบริหารออพินินาอย่างเปิดเผยจนถึงปี 1568 ฟิลิปถูกถอดออกจากตำแหน่งและต้องโทษในประเทศไปสำนักสงฆ์ไกลโพ้นที่ท่านมรณภาพ ในปี 1570 เมืองอย่างโทช็อกกลินโดยเฉพาะนอฟโกรอดพังพินาศดูเหมือนเกิดสงครามกลางเมืองที่ไม่มีกำลังของฝ่ายต่อต้านแม้กระทั่งผู้นำออพิทนิกี ที่ทำให้ไม่พอพระทัยก็ถูกกำจัดเช่นกัน คนบริสุทธิ์หลายพันคนต้องโทษประหารประหารอย่างบ้าเลือดยังไม่เคยมีมาก่อนในมอสโก ซาร์อีวานไม่สามารถทำอารมณ์ให้คงที่อย่างเป็นปกติได้ ภายหลังจากที่สูญเสียอนาตาเซียทรงมีพระชายาอีก6องค์แต่ไม่มีองค์ใดมีอิทธิพลต่อพระองค์ได้เท่ากับอนาตาเซีย อีวานที่ 4 ทรงเห็นว่ามีแต่ผู้ทรยศในทุกแห่งจึงทรงเกลี้ยกล่อมทำร้ายผู้คนอย่างป่าเถื่อน วิสโกฟาติเสนาบดีต้องโทษถูกฉีกแขนขาในที่สาธารณะ ข้าราชบริพารถูกสับอวัยวะ ซาทรงร่วมสอบสวนและได้สังหารบางคนด้วยหอกและดาบ บ้างถูกถลกหนัง เหยื่อถึงแก่ความตายด้วยความเจ็บปวดทรมานด้วยกรรมวิธีต่างๆผู้คนจึงเรียกสมัยนี้ว่าสมัยที่น่าสะพรึงกลัว ในปี 1570 อีวานมีพระราชประสงค์ให้รวมเซมชินาเข้าไว้ในความปกครองของพระองค์ เมื่อทรงได้ยินข่าวว่านอบโกรอดก็ทำการทรยศได้ส่งทัพใหญ่เป็นกองกำลังส่วนพระองค์ไปจัดการคนทรยศตามรายชื่อ ในปี 1569 ตาต้าไครเมียพยายามยึดอัตตาคารคืน กองทัพที่แบ่งเป็นของออพิษนินาและเชมชินาทำให้เกิดความยุ่งยากระหว่างรัสเซียกำลังตีทัพไครเมียในปี 1571 ซาร์อีวานที่ 4 ส่งลงโทษประหารผู้บัญชาการสูงสุดทหารสูญเสียขวัญกำลังใจจึงแตกพ่ายถอยกลับมอสโก ซาร์เสด็จหนีไปเบลูเซโลทัพไครเมียบุกชานเมืองมอสโกเผาทำลายและกวาดเชลยไปนับแสน ปีถัดมาเจ้าชายโวโลตินสกี้เอาชนะข่านดาวเลตกิเลอีได้อย่างเด็ดขาด ซาร์อีวานที่ 4 ทรงริษยาโวโลตินสกี้ที่ประชานิยมจึงปลดออกและกำจัดทิ้ง รัสเซียติดพันสงครามกับลิวเนียตั้งแต่ปี 1558 และได้ชัยชนะครั้งใหญ่ที่ให้ผลนานจนถึงปี 1569 โปลและลิทัวเนียรวมดินแดนให้อยู่ใต้กษัตริย์องค์เดียวสหภาพลุบลินเป็นรัฐขนาดใหญ่และทรงอานุภาพซึ่งต่อสู้กับรัสเซียเพื่อเข้าเขตบอลติก หลังจากซิจิมุนที่ 2 สวรรคตในปี 1572 การเลือกกษัตริย์โปสองครั้งเป็นเรื่องผลประโยชน์และมีการใช้เล่ห์กลอุบาย ราชวงศ์ฮับเบิร์กกับซาร์อีวานที่ 4 ต่างสนับสนุนฝ่ายของตนให้เข้าชิงบัลลังก์อองลีแห่งวาลัวได้เป็นกษัตริย์โปในปี 1573 แต่ปีต่อมาทรงสละบัลลังก์เพื่อสวมมงกุฎกษัตริย์ฝรั่งเศสต่อจากพระเชษฐาสตีเฟน บาโทลีเจ้าชายฮังการีแห่งทรานซิลเวเนียได้เป็นกษัตริย์โปส่งได้ชัยชนะเหนือรัสเซียครั้งแล้วครั้งเล่าในปี 1578 ทรงยึดโปลอตและเวลิกีลูกิแต่ยึดสกอตไม่สำเร็จกองกำลังสวิสโจมตีทัพรัสเซียที่เวนเดน เมื่อผู้นำทัพโปจะให้รัสเซียนับถือโรมันคาทอลิกซาร์ได้ขอสันตะปาปาเกกอรีที่ 13 ส่งช่วยเจรจาอ้างว่าเติร์กกำลังคุกคามยุโรปจึงไม่ใช่เวลาที่ชาวคริสต์จะมัวต่อสู้กันเองสันตะปาปาส่งมอบหมายให้อันโตนิโอนักบวชเยซูอิตช่วยเจรจาหย่าศึกได้ในปี 1582 โปแลนด์ลิทัวเนียได้โปลอตและลิโวเนีย และในปี 1583 ตกลงให้สวีเดนได้ครองที่ตีได้ในสงครามช่วงแรกและเพิ่มให้อีกหลายเมือง พระราชินีเอลิซาเบธแห่งอังกฤษทรงปฏิเสธความสัมพันธ์ทางการเมืองและสิทธิพิเศษทางการค้าที่จะให้แก่บริษัทมัสโควี พระราชสารที่ทรงถวายซาร์อีวานที่ 4 ในปี 1570 มีใจความที่จับไม่ได้ชัดมีเพียงพระราชดำริเรื่องเป็นภาคีและเสนอที่หลบภัยให้หากซาร์มีพระราชประสงค์ ในปี 1582 ซาร์อีวานที่ 4 ทรงมีปฏิสัมพันธ์กับแมรี่เฮสติงนางสนองพระโอษฐ์พญาสนิทของพระราชินีอังกฤษนางเข้าใจว่าซาร์ทรงอยากขาดกับมาเรียนากายาชายาองค์ที่ 7 แต่เมื่อมาเรียประสูติเดมิทรีความสัมพันธ์ของซาร์กับสตรีอังกฤษผู้นี้ก็จบลง ปลายรัชสมัยความแตกแยกภายในเกิดจากการบริหารออพินินาไร้ประสิทธิภาพกองกำลังออพินิกีไม่อาจตั้งอยู่ในสถานะพิเศษเมื่อผู้นำส่วนใหญ่ถูกประหาร ประชาชนไม่พอใจที่มีการสังหารอย่างต่อเนื่อง ซาร์อีวานที่ 4 จึงมีพระราชโองการให้ซีโมนเบกบูราโตวิชเป็น Grand Prince แห่งรัสเซียทั้งมวล ส่วนซาร์ทรงเป็นเจ้าชายแห่งมอสโกอย่างเจียมพระองค์ซีโมนเป็นแพะรับบาปเป็นหนังหน้าไฟสำหรับนโยบายที่ประชาชนไม่ชอบซาร์อีวานที่ 4 ทรงกลับมาครองตำแหน่งเดิมเมื่อจวนสิ้นราชการและซีโมนได้เป็น Grand Prince แห่งทเวอร์ในปี 1581 ต่อมาซาร์อีวานที่ 4 ถูกวางยาพิษในเดือนมีนาคมปี 1584 จนสวรรคต ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ